รู้ไหมครับว่าทำไมพวกเราถึงเลือกแบรนด์ Sihoo มาให้ทุกคนในประเทศไทยได้ใช้งานกัน เพราะว่าผมทำออฟฟิศมาค่อนข้างนานทีเดียวนะครับเราก็เจอว่าหลายคนอ่ะมีปัญหาเรื่องการนั่งทำงาน และหลายคนก็มีปัญหาเรื่องโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมด้านหลังจนทำให้ปวดหลังหรือไม่ก็ปวดบ่าปวดคอจนรักษาไม่หายแล้วมันเรื้อรังมากๆ ผมรู้สึกว่าการมีเก้าอี้นั่งทำงานดีๆสักตัวหนึ่งเป็นเก้าอี้ที่สามารถ support สรีระได้อย่างแท้จริงอ่ะ Sihoo อะครับมันจะมีรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลย ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เป็น Doro ซีรีส์ตัว S เริ่มต้น คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่หาเก้าอี้ที่จะไว้ป้องกันการเกิดออฟฟิศซินโดรมส่วน support ด้านหลังตัวนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ใส่ใจในเรื่องของการออกแบบมากๆ เขามี R&D ไป training ในเรื่อง ergonomic ที่ต่างประเทศ วิจัยมาในหลาย ๆ ด้าน จนเกิดตัวการ support ด้านหลังแบบนี้ขึ้นมา เวลาเรานั่งอะครับ lumbar เนี่ยมันล็อกคุณให้เวลาคุณนั่งเนี่ยคุณจะนั่งเป็นแนวตรง ไม่ว่าคุณจะนั่งเบี้ยวอย่างไรนะกระดูกสันหลัง L4 และ L5 ของคุณจะถูกล็อกด้วย Butterfly Wing Lumbar Support ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Doro ตัว S โดยเฉพาะ ซึ่งคุณหาที่ไหนในตลาดไม่มีอีกแล้ว ผมอยากให้คุณลองมานั่ง Doro โมเดลตัว S แล้วคุณจะรู้ว่าการป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมมีอยู่จริง แล้วควรเริ่มต้นดูแลตัวเองในการนั่งทำงานตั้งแต่วันนี้ เพราะใน 1 วันอยู่หน้าคอมพิวเตอร์มากกว่า 5 ชั่วโมงแน่นอน แล้วมาลองกันนะครับ Doro ตัว S ครับ